กลับเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้านะคะ อยู่กับดิฉันชัชลัยเช่นเคยค่ะ และที่พลาดไม่ได้นะคะ นั่นก็คือภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในการลงพื้นที่ไปดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะคะ ไม่ว่าพี่น้องประชาชนจะประสบกับปัญหาด้านใด หรือว่าอยู่ในพื้นที่ห่างไกลเพียงใด เราก็จะลงพื้นที่ไปดูแลให้การช่วยเหลืออย่างเต็มขีดความสามารถนั่นเองค่ะ ภารกิจของเราจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ พลตรีนนทวัฒน์ ภักดิพงศ์พิชยะ ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลและชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว ลงพื้นที่ร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่เข้าช่วยเหลือประชาชน บ้านนิคมสามัคคี ตำบลลังกาใหญ่ อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา ที่ประสบอุทกภัย เนื่องจากฝนตกหนัก และมีมวลน้ำเอ่อล้นคันอ่าง อ่างเก็บน้ำหนองกระโดน เข้าท่วมบ้านเรือน โดยได้มอบน้ำดื่มสะอาด และร่วมกันทำความสะอาด และขนย้ายสิ่งของกลับเข้าบ้านเรือนประชาชนที่น้ำลดลงสู่ปกติแล้ว ปัจจุบันนะคะ ปริมาณน้ำก็ลดลงอย่างต่อเนื่อง ก็เข้าสู่สภาวะปกติ แต่ก็ยังคงเฝ้าระวังติดตามปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำอย่างใกล้ชิดนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 41 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดชุดติดตามมาตรการผ่อนคลายและช่วยเหลือประชาชน ตรวจติดตามและประเมินผลการปฏิบัติตามมาตรการผ่อนคลายในระยะที่ 6 ในการบังคับใช้ 5 มาตรการหลัก ป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ผลการประเมินอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ ชุดตรวจยังได้ให้คำแนะนำเพิ่มเติม และเน้นย้ำการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันอย่างเคร่งครัดต่อไป ณ ตลาดอำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาสนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ